กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ ครับ ส่วนอริสโตเติลเขาก็ไม่ได้อธิบายนะฮะความโกรธนะฮะไม่ได้อธิบายอันนี้ก็คือสิ่งบกพร่องแล้วก็ไม่ได้อธิบายว่าความอดทนอดกลั้นคือสิ่งที่ดีงามเหมาะสม อริสโตเติลเชื่อว่าหากเรารับรู้ความโกรธที่ถูกที่ถูกเวลาเราและใช้มันกับคนที่เหมาะสมคู่ควรกับความโกรธเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ชอบธรรมนะเราคิดอย่างนั้นหากไม่ได้มีความโกรธมนุษย์ก็คงไม่อาจลุกขึ้นต่อสู้เรียกร้องเพื่อสิทธิของตัวเองหรือว่าเพื่อความชอบธรรมอื่นๆอริสโตเติลเชื่อว่าคุณธรรมทั้งหมดตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสิ่งที่แตกต่างกันสองขั้ววอร์เบอร์ตันนะฮะยกตัวอย่างได้ชัดเจนว่าดังเช่นความกล้าหาญอยู่กึ่งกลางของความบ้าบิ่นแล้วก็ขี้ขลาดอะไรประมาณนี้ผู้ยึดมั่นกับแนวคิดอริสโตเติลเนี่ยจะพยายามรับรู้ลักษณะที่ดีและก็เลวร้ายของตัวเองและพยายามพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องผลลัพธ์ของมันก็คือความพอใจในทางจิตที่แม้แต่ภาวะล้มละลายความสูญเสียหรือว่าเมื่อเผชิญเรื่องโชคร้ายก็ไม่อาจส่งผลอะไรอย่างนี้ความสุขสำหรับอริสโตเติลเนี่ยยังไม่ได้เป็นแค่การพัฒนาตัวเองหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วนบุคคลแต่เขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์การเมืองยูไดโมเนียนะจะเกิดขึ้นเมื่อชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับสังคมมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบตัวในรัฐการเมืองเนี่ยที่มีระเบียบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุขอย่างไรก็ตามแนวคิดของอริสโตเติลเนี่ยยังมีข้อบกพร่องที่น่าเสียดายอยู่เช่นกันเมื่อแนวคิดของอริสโตเติลมักถูกมองว่าเป็นเรื่องถูกต้องคนก็มักคิดว่าเพียงพอแล้วที่จะเชื่อแต่อริสโตเติลเนี่ยก็ยังมีความเชื่อที่ไม่ตรงกับความจริงอยู่เมื่อเขามองว่าหากปล่อยไม้และเหล็กตกลงจากที่สูงพร้อมกันเหล็กจะหล่นมาเร็วกว่าเพราะว่ามีน้ำหนักมากกว่าแต่ในความจริงแล้ววัตถุทั้งคู่เนี่ยหล่นด้วยความเร็วเท่ากันอะไรประมาณนี้
อืม
แต่เขาก็อาจจะมีความติดของเขาอยู่แหละพวกนักปราชญ์พวกอะไรอย่างนี้บางทีเราอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ